ในการส่งเรื่องเบิกจ่ายเนี่ยท่านจะต้องประกอบไปด้วยเอกสารอะไรบ้าง
ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามโครงการรณรงค์สัญลักษณ์กระต่ายขาเดียวในการป้องกันนักสูบบุหรี่
หรือเลิกปฏิเสธบุหรี่นะครับ ก็ พอดีจังหวัดสุรินทร์ก็เลยได้ หนึ่งคนนะครับ ของกระทรวง
โครงการ
สาธารณสุขครับ
อ๋อครับเป็นมายังไงครับค่อยเป็นโครงการนี้ครับที่มาที่ไปครับ
ก็ก็คือ
กับเรียนท่านประธานและท่านคณะกรรมการครับเรื่องวาระเบียบวาระสามเป็นเรื่องสืบเนื่องครับกรรมการท่านใดมีประเด็นที่จะแก้ไขก็ให้แจ้งที่ฝ่ายเลขาได้ตลอดการประชุมครับเหลือระยะเวลาเดือนหนึ่งครับที่เราให้คำมั่นสัญญากันว่าหลังจากงานฟรีนะครับ แต่จะขอแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบว่ามีขอระภูมินะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ค่าตูมสี่หมื่นเจ็ด เบิกจ่ายไป บ้างพอสมควรแล้วครับแต่ว่าคิดว่าคงจะเดือนนี้จะจะเป็นการเร่งและดมเบิกจ่าย
กำลังใจและเป็นเกียรติ แก่ผู้แก่นักศึกษานักเรียนนักศึกษาขอเชิญท่าน
เรืองสิทธิ์โพสี ครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่หก ทับหนึ่ง และก็ได้ส่ง ยืนยันเรื่องการ นักเรียน หน้าใหม่เลิกสูบบุหรี่ นะครับก็เลยได้ส่งนักเรียน ในความรับผิดชอบของตัวเองคือเด็กชายนราธิปชิดนอก และก็ได้รับ ได้รับรางวัลนะครับ
เกิดจากโครงการ
ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ที่ ทั่วประเทศ นะนะครับทั่วทั่วประเทศเพื่อให้ พวกนี้ก็ก็ก็คือนักเรียนหน้าใหม่
เป็นตัวแทนใช่ไหมครับจังหวัด
คือคือในในระดับจังหวัดนี่ได้แค่คนเดียวนะครับ ได้แค่คนเดียว
ต้องผ่านยังไงมาบ้างครับ
ก็เรา เขา คือสาธารณสุขจังหวัดแจ้งไปนะครับแจ้งไปที่โรงเรียนแล้วก็ให้เขียนคำขวัญว่าเขียนคำขวัญว่าอย่างไงจะไม่ไม่สูบบุหรี่ นะครับแล้ว
โดยให้เด็กเป็นคนเขียน
ครับเด็กเป็นคนเขียนนะครับเด็กเป็นคนเขียนแล้วก็ส่งมา
ส่งแข่งกันระดับจังหวัดก่อนใช่ไหมครับจนได้ผู้ชนะเลิศ
ครับ
ที่โรงเรียน